ตอนนี้เริ่มเข้าช่วงของโลซีซั่นนะคะหลายๆคนเนี่ยเขาชอบไปเที่ยวช่วงโลซีซั่นนะเพราะว่าไม่วุ่นวายที่สำคัญถ้าเกิดไปเที่ยวหาดบางทีเนี่ยกลายเป็นหาดส่วนตัวได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ อืม ใช่
แต่ว่านั้นและช่วงโลซีซั่นค่ะจะมีขยะจากทะเลเนี่ยถูกซัดขึ้นมาบนฝั่งจำนวนมากค่ะทางพลาสติกแล้วก็โฟมรวมถึงเศษไม้เนี่ยเต็มชายหาดเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะคะซึ่งคนรุ่นใหม่เขาก็เลยมีแนวคิดในการเอาขยะจากทะเลมาสร้างสรรค์เป็นผลงานแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มจากขยะเพื่อลดปริมาณขยะชายฝั่งเป็นการยกระดับสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแล้วก็คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ค่ะ ปลาสีสันสดใสสวยงามหลากหลายแบบหลากหลายชนิดที่ไม่ซ้ำใครเลยเนี่ยใครได้อุดหนุนไปรับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วก็มีชิ้นเดียวในโลกเขาบอกว่าไม่ได้แรงเกินจริงนะน้องด้าอันนี้เนี่ยเป็นแนวคิดมาจากคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะนางสาวชลดากลันตันเนี่ยได้จัดการเศษไม้ที่ถูกสัตว์ขึ้นฟังบนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นำมาสร้างคุณค่าแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับเศษไม้ลอยเล่อย่างเหมาะสมจนเป็นที่มาของชื่อลอยเล่นั่นเองค่ะโดยนางสาวชลดากลันตันเล่าว่าไม้ลอยเล่เนี่ยมีความพิเศษนะก็คือผ่านการแช่น้ำเค็มมาระยะหนึ่งไม้จะมีความแข็งแรงเชื้อราและมอดไม่มีแน่นอนจึงนำไม้ลอยเล่มาสร้างเป็นผลงานที่สามารถเอาลบมาใช้ได้อีกครั้งก่อนจะเป็นขยะที่ไร้ค่าทั้งที่ไม่เคยมีค่ามาก่อนโดยเป็นการหมุนวนวัสดุลบมาใช้ประโยชน์สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์บนพื้นฐานแนวคิด
ค่ะ อืม
Eco Design สร้างคุณค่าให้กับเศษไม้ลอยเล่ในวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์แทนการทิ้งเป็นการจัดการขยะขับเคลื่อนเศรษฐกิจชีวภาพด้วยแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า BCG Economy ค่ะ
ผลงานสร้างสรรค์ที่เห็นนะคะก็เป็นผลงานของคนในชุมชนเด็กและก็เยาวชนในพื้นที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ได้ใช้ช่วงเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะมานั่งเพ้นระบายสีตกแต่งลวดลายตามจินตนาการเอาออกมาจำหน่ายทางในรูปแบบของการออกบูธต่างๆที่หน่วยงานในจังหวัดกระบี่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ททท.สำนักงานกระบี่ก็ได้จัดงานลันตา24 Coffee and Craft และวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้ไปรวมกันออกบูธจำหน่ายแล้วก็มีกิจกรรม DIY เพ้นไม้ลอยเล่ให้ทุกคนได้เพลิดเพลินไปกับการแต่งแต้มสีสันแล้วก็จินตนาการแบบรักโลกนอกจากนี้ก็ยังมีช่องทางจำหน่ายทางออนไลน์ด้วยนะคะทางเพจลอยเล่ชุบชีวิตใหม่เก่าให้กลับมามีคุณค่าอีกครั้งเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวนะคะเป็นอย่างมากเลยค่ะรวมถึงหน่วยงานในจังหวัดกระบี่ได้มีการสร้างเสริมสินค้าลอยเล่เนี่ยไปเป็นของฝากของที่ระลึกจากเกาะลันตาด้วยช่วยสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็ทำให้เห็นคุณค่าของขยะมากขึ้นใครแต่ว่าสนใจค่ะอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากลอยเล่ได้ค่ะสามารถโทรไปที่ 093-042-0870 หรือว่าทางเพจ Facebook นะคะเพจ Facebook เนี่ยก็เขียนว่า LOYLAY แล้วก็ขีดแล้วก็ลอยเล่ที่เป็นภาษาไทยค่ะลองฟังเสียงของน้องชลดาเลยค่ะ
อันนี้เริ่มต้นจากการที่แอมได้ไปร่วมงานกับทีม TAI ค่ะ สถาบันสิ่งแวดล้อม เขาจัดการขยะที่เป็นพลาสติกทุกอย่างเลยในเกาะ แล้วก็เราก็มองเห็นว่ามันมีไม้ลอยเลที่แบบยังมีเต็มชายหาดอยู่ก็เลยหยิบขึ้นมาทำเริ่มต้นก็คือ สอนให้เด็กๆทำก่อน แล้วเด็กๆก็ทำพอมีออเดอร์ก็จ้างเด็กๆระบายสีค่ะแอมก็เป็นคนช่วยคิดแบบใหม่ๆ แล้วก็ให้เด็กๆช่วยทำค่ะ ตอนนี้ก็คือให้ระบายสีตัวละ10 บาทค่ะน้องๆจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เด็กก็จะเห็นคุณค่ามากขึ้นค่ะ แล้วก็มีกระบวนการคิดมากขึ้นเพราะเราก็จะสอนว่าแบบถ้าหากว่าส่งงานโรงแรมนะเราก็ต้องละเอียดนิดนึงมีความคิดเด็ก ๆ ก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีรายได้ด้วยค่ะ ทางเพจลอยเลเลยค่ะ แล้วก็สามารถสั่งสินค้าได้ทางเพจได้เลยค่ะ แล้วก็ติดตามบูธที่เป็นงานของทททหรือว่า หน่วยงานอื่น ๆ ค่ะ ขยะก็ลดลงค่ะ แต่มันก็จะเป็นช่วงมรสุมที่เข้ามา เราไม่สามารถ ควบคุมได้ชัดเจนขนาดนั้นค่ะ เพราะว่ามันจะมาแบบเป็นปีปีปีไปค่ะ ช่วงหน้าไฮก็จะลดลง พอช่วงมรสุมก็จะกลับมาใหม่
ส่วนเช้าพลาดไม่ได้ค่ะ จับจองหน้าจอแลกกันให้ดีนะคะ
อืม
ไปแลรายการคุยกับเศรษฐาตอนพิเศษ
ค่ะ
ในการที่จะเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติรับปี